วันนี้มี สาม สิ่งที่ห้ามลงทุนมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้ายังไม่รู้สิ่งเหล่านี้อย่าเพิ่งไปลงทุนนั่นเองนะคะ อันแรกคือนะวันนี้อย่าเพิ่งเชื่อผู้เชี่ยวชาญแต่เพียงอย่างเดียว เพราะวันนี้เราต้องตรวจสอบก่อนว่าเอ๊ะผู้เชี่ยวชาญนั้นเขาทำได้จริงเหรอ มีผลลัพธ์หรือเปล่า หรือว่านะเราต้องเรียนรู้อะไรที่นะเวลาเข้ามาแบ่งปันว่าเราสามารถที่จะเชื่อถือได้ไหมนะคะ ข้อที่สองก็คือว่าเป็นเรื่องว่าวันนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ถ้าเรายังไม่เข้าใจในเรื่องการลงทุนนั้นๆ อย่าเพิ่งไปลงทุนโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะต้องศึกษาเรียนรู้ให้ถ่องแท้ซะก่อน รู้ถึงขบวนการรู้ถึงวิธีการที่จะลงทุนให้มั่นใจซะก่อน แล้วถึงจะลงทุนนะคะ ข้อที่สามก็คือเป็นเรื่องของว่าวันนี้ทุกอย่างในการที่จะลงทุนอะไรสักสิ่งสักอย่างนั้น มันจะต้องมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะทุกคน เพราะเวลานะคะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา อย่างเช่นเรามีหุ้นส่วนนะคะ ถ้าพูดกันเพียงแค่ลมปาก เวลาเกิดเรื่องราวมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจขึ้นมา เราไม่สามารถนะคะที่จะนำสิ่งเหล่านั้นน่ะไปยืนยันได้ เพราะมันเป็นแค่เพียงคำพูด ดังนั้นวันนี้สิ่งนี้ข้อที่สามนี้ถึงเรื่องสำคัญนะคะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะว่าวันนี้พูดอะไรไปคุยสัญญาตกลงอะไรกันไว้ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นี่คือสามสิ่งถ้าหากวันนี้ยังไม่รู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปลงทุนนะคะครูก็นำเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ติดตามนะครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะ สนใจเรื่องของการลงทุนก็ไปติดตามได้ที่เพจครูไออสังหา และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี